สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพ เอ่อกับผมนายณัฐวุฒิพิเชษฐ์คุณากรนะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสามศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สอง ครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมยานยนต์สี่ปีครับ กลุ่มสิบนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเอ่อถ้าฉันได้เป็นนายกนะครับ เรื่องแรกที่กระผมจะทำก็คือการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับ คือวิธีการผมก็คือจะ เราจะสร้างสวนสาธารณะธารณะนะครับ เพื่อให้แบบเยาวชนมีการเล่นกีฬากันมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะจัดชุดที่ออกไปให้ความรู้แก่เยาวชนตามชุมชนต่างๆนะครับผม อืม และเรื่องปัญหายาเสพติดก็จะได้หมดไป ใน ไม่ช้านะครับครับผม และส่วนเรื่องที่สองนะครับคือการทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนี้ดีขึ้นนะครับผม คือจะมี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจะมีการเกิดเปิดเปิดอาเซียนนะครับผม หรือว่า เอ อี ซี นะครับผมจะทำให้มีการเงิน การเงินนะครับหมุนในประเทศไทยที่จำนวนมากขึ้นนะครับ และจะทำให้มีทั้งชาวต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น เงินของประเทศก็จะสะพัดกันมากขึ้นนะครับผม และส่วนเรื่องที่สามนะครับเออคือ เรื่อง ปัญหา ภาคใต้นะครับสามสามจังหวัดนะครับผม คือเรื่องนี้เราจะจัดเวร พยายามจัดเวรของทหารไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการ ออกมา แต่แต่แต่เราจะไม่ทำให้มีประกาศเคอร์ฟิวเหมือนนายกที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ เอา เอ่อส่วนเรื่องที่สี่นะครับผมจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับ ภาวะน้ำท่วมนะครับ เอ่อจะสร้างฝายกั้นน้ำที่มีขนาดใหญ่พอสมควรและหลายๆฝายนะครับ เอ่อเพื่อที่จะ กั้นน้ำหรือว่าชะลอน้ำเวลาที่น้ำมานะครับผม เอ่อฉะนั้นถ้าเกิดผมเป็นเนี่ยน้ำจะไม่ท่วมแน่นอนครับ ขอบคุณครับ